นี่ทุกคน ยอดขาย B-SUV B-C SUV แล้วก็ Crossover 7 เดือนที่ผ่านมาในปี 2025 อย่างที่เห็นเลย Toyota Yaris Cross 20,775 คัน ในใจคนไทย Toyota อยู่แล้ว ตามมาด้วย Honda HR-V 14,139 คัน ไหนบอกว่ารถกักๆ แต่ยังไงฉันก็ยังชอบ หน้าตามันดูวัยรุ่นวัยรุ่น ดูทันสมัย แม้ว่าไม่มีกล้อง 360 ไม่มีเบาะไฟฟ้าก็ตาม แต่ฝั่งเนี้ยจัดเต็มทุกอย่างนะ แค่ว่าไม่ใช่รถไฟฟ้า มีครบและราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 789,000 บาท แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ย 899,000 บาท มี panoramic sunroof มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็นี่เลย ไหนบอกว่ารถไฟฟ้ามันมา มันไม่มานะ ดูสิทั้งปี 7 เดือน ขายได้ 4,553 คันเท่านั้นเอง นี่ลดราคาลงมาแล้วด้วยนะ ลดมาแสนนึงรุ่นล่างสุดพรีเมียม 699,900 บาท รุ่น Extended เนี่ย 799,900 บาท แม่จะลดลงมาอีกไหมนะ แล้วสำหรับคุณล่ะ รถแบบไหนที่เหมาะกับตัวคุณมากที่สุด แล้วแต่ชอบนะ